มันเป็น cave diver กันนะเนี่ย
โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
กูเกลียดพวกกู
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะตัวเหี้ยเฮ้ยแมงมุมนิววะ
No one hears a word they say as a memory.
มาแล้วเอาแล้วเออโอเคโอเค
อัดเต่าแล้วรู้จะอัดตูดแม่บ่าวไอ้สัตว์มันใครวะที่เมื่อกี้ที่
อันเนี้ยเออนะกดคลิก
อะไรอ่ะ
แล้วก็ไป ลากเข้าไปในกองไฟ
ขี้โม้โยงหันทำเทียนที่กูไม่ชอบเลย
โอ้เชี่ยมันไอ้นี่ได้ป่ะ
ไปขับรถไฟอ่ะ
มัน ใครขับอะกูขับไม่เป็นอะ
กูขับไม่เป็น กูขับเป็นมากมั้ง
<laughs>
ไปจะออก
โอ้ผมเป็นนะ
แล้วนะรถไฟจะออกแล้วนะ
ได้เลยพี่ชาย
ปูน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  ปูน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 
ไม่รู้ว่าสถานีต่อไปจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน
จะเป็นอดีตหรืออนาคต never mind
หน้าบ้านแม่
อดีตหรืออนาคต อาชีเอ้ยเดี๋ยว
อะไร
ตรงนี้อะไรวะดิสแคน
คุณไปรูดของกัน
ได้เลย
มีของไง
วิ่งไม่ได้แล้วโคตรอืดเลยสัตว์
ใช่ไง
เออ
มันเลยมีมันต้องมีม้าไง
เศร้า
แต่ไม่มีไอ้โมเลือดด้วยโม
<laughs> เลยก็
อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีเต็มเลยวะ
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยโผล่ไป
Maybe you will turn this time fuck
ทำไมกูตีไม่ได้โอ้
มีเยอะมีเยอะ
เออโอเค
ไอ้กูชอบไอ้สัตว์
เอ้ยเชี่ยเอ้ยรูปปั้นกู ขโมยได้
แล้วปล่อยแม่งไปอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่มันไอ้นี่ไม่ได้ว่าแบบใน Half-Life ไม่ได้โอ้เศร้าไอ้เหี้ย
โอ้ยอันนี้ Roblox ครับไม่ใช่ Half-Life
ไอ้เหี้ยดัตตี้ทิปยังทำได้เลยทำไมในนี้ทำไม่ได้อะ
ในเกมเลยว่าสัตว์เสียง
มึงปิดเสียงไว้เปล่า
หรือว่ามันไม่มี กูเปิดไปแล้ว
ไอ้โมมันทำงี้ได้นะ
ทำไร
เอาเลย
จะบอกว่ามึงเอาไปแขวนหน้าไอ้เนี่ย <laughs> แปะไว้ข้างหน้าเลยโย
คุณโดนรถไฟตัวเองชนกูจะตายไปไอ้สัตว์
เหี้ยคนเหี้ยเลย
แปะ
ไอ้โมมาโมไอ้โม
ไม่ชนเลย
โม ไอ้โม
ตายไม่ใช่ออมนิแมน
ไอ้เหี้ย
ตายไปแหละ
ไปไหนแล้ว ไอ้เหี้ยล้มเลย
ร่วง
ไงก็ไป
น้ำมันหมดนั่นแหละไอ้ชีวิตมึง
ถ้ากูตายถ้าตายนี่คือเอาศพเพื่อนไปเป็นน้ำมันได้ปะ
แต่มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเนี่ยเอาไปทำเตาเลย
ไม่คุ้ม
มันก็ชุบชีวิตเพื่อนได้แค่
ไอ้ อะไรสัตว์
ขายตัวได้ไหม
ฮะ
อยากปูนปูน
ทำไมต้องเรียกชื่อกู
ขึ้นถัง
โอ้น่าสนใจตรงนั้นอ่ะเปิดดิ
โอ้ยม้า กูเห็นม้าตรงนั้น
มาเหี้ยอะไรกูเนี่ยมา
ไปไหม
หันหลังมา
ไปไหมไปไหม เอ้ยบ้านหลังนี้น่าสนใจไปไฟไหม้ด้วยว่า
สิ่งเหี้ยเอา
<laughs>
รู้สึกไม่ค่อยดีหรอวะ
ผมไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยฮ่า เดินหน้าเต็มกำลัง
กู
ไอ้โม
เฮ้ย
ไอ้โม
ไอ้โม ไอ้
เร็ว
ไอ้โม อย่าอย่าอย่าทิ้งกู
โอ้ย ไม่เลย
อย่าทิ้งพวกกู เอานี่ไปก่อน
ออก เฮ้ยมันน้ำพา มันวิ่งมาหากูแล้ว
ไอโยเพื่อนกูว่าไอโมตายแล้ววะ
จริง
เฮ้ยนั่นตังเหรอ
มันยืนโง่ๆรอกูอยู่มันยืนตรงรางไม่ต้องมานะ มันยืนตรงกลางรางกูจะรอมึงอยู่
ทำไงดี ทำไง ทำไงดีอะโยเพื่อน
แต่มุมขับไปไกลก่อนเฮ้ยหรือไปขี่ม้าไหมเดี๋ยวมาไหม
มึงขี่ม้า
มึงอยากขี่ม้าไหม
เอ้ย เอาไปเอาม้าไหม
เอาดิได้นะ
มันต้องอยู่ตรงรางมั้ง
ตัวไว้
เหี้ย แม่งน่ากลัว
เอา มึงทำเหี้ย
Dead Rails คือเกมเหี้ยอะไร
มันเป็นเกมซอมบี้ในยุคคาวบอย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โยดูนี่โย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 
Red Dead Redemption
ดู เล่นกับซอมบี้
ไอ้โมพามาให้มึงกระโดดขี่มัน
กูบอกมึงกราบ
แขน
กูบอกมึงกราบ
ไอ้เหี้ย
เอาน้ำกลมลงไป
ไปไปไปเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
แน่ใจนะ
คุณว่าขับออโต้ได้เหี้ยโอ้
โอ้ยเหี้ยเออ
อะไร จับปูนปูนปูนไอ้ปูน
คุย เหี้ยอะไร
รถถังเราต้องการน้ำมันด่วนเลย
ไม่ให้น้ำมัน
ใครพร้อมที่จะเป็นเชื้อเพลิงบ้าง
ยังไม่เจ็บ
อย่ามามองหน้ากู
รู้จักกูฮัง
แล้วหมดเฮียตอนนี้
กวางบีดเลย
กู
ไปแล้วอะไร
Last man standing
ไปโม เราไปรูดกันดีกว่า
มีที่อันนี้อะไรอะ น้ำมันเนาะน้ำมัน
น้ำมัน
ใช่ไหม
เฮ้ยน้ำมันอุ้ย น้ำมันอีกอันหนึ่ง
เรามีคนเยอะกว่าว่ะ
ถ้ามันมาทีละตัวก็เสร็จเราแล้ว
ลอยไปละ
มีเยอะ
มันตีทะลุกูเหมือนกันนี่หว่า โคตรแรงเลยสัส
เฮ้ย
เออมี อันนั้นตีติดสตันนะ
ยี่
ทอดที
โอ้วิ่งไวเลยพี่
ชู
วันนี้
เป็นรถไฟนี่อะไรเนี่ย newspaper เอ้ยเอาไปโอ้ยโอ้ เชี่ย
อะไร newspaper พวกเรา
เชี่ย นี่มีรัส
โอ้กลัวมันมีรอว่ะขี้โม้ไม่โม้
มีเชือก
เหมือนเกมบอกตูดๆเลย
ช่วยด้วย
ไม่อะไร
ช่วยด้วย
ไอ้บอล
ช่วยด้วย
ไม่ดีไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยจะตาย
มึงไปก่อนมึงไปก่อนมึงไปก่อน
กูไม่อยู่แล้ว
เอาไป
โคตรเหี้ยเลยโบ
ไอโยซอมบี้สองตัวเข้าไปบ้านมึง
โอ้เชียดกูเหลือเรื่องเดียวช่วยกูด้วยเอล
ไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือจากกู
โอ้ย
ตอนนี้
มึงอยู่แล้วเหี้ย
กูต้อง <laughs> กูว่าเราพอแค่นี้ก่อน
มึงเอาศพซอมบี้ไปก่อนหนีอ่ะ
กูว่าพอแค่นี้เหอะมึงโยนซอมบี้มึงโยนศพซอมบี้มาเดี๋ยวกูรับเอง
แต่มึงว่าร้านปืนมีปืนไหม
ไม่รู้มึงลองไปดูสิ
ไปไอ้ปุนมึงเรียงศพซอมบี้แล้ว
ได้
เอา
เอา ไอ้เหี้ยหยิบศพซอมบี้ไม่ได้เอาตายห่าละ หยิบศพไม่ได้ศพหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ปูนรับปูน
ชุดสามตามันพี่ชายไม่ใช่เลบอนเจ เว้ย
ไอ้เหี้ยนี่หยิบไม่ได้
ช่างเผามันปักไปเลย
ไอ้นี่ไอ้นึกถึงไอ้นี่ไอ้หนังเกาหลีมันซอมบี้บุกอะ
ซอมบี้ขึ้นรถไฟ
Train to Busan นี่
ไอ้ดูสารนะ
ปะไปต่อแหม
ไอ้เหี้ยโคตร cursed เลย
ไอ้ดูสารนะ
<laughs> โคตร cursed
แล้วมันก็คืนอีกแล้ว
ให้ professional เขาทำดีกว่า
เฮ้ยบ้านอะไรน่าสน
เฮ้ย safe house safe house
โอ้ <coughs> หมอ
มันมีตัวเหี้ยอะไรผม
อันนี้เราอันนี้เราดีกว่า
อันนั้นเราไปอันนั้นเรายุคกลางเนี่ย
เอ้ยศพซอมบี้ที่เหลือเอาไงดี ไอ้
ไม่หายดิ ว่าอันนี้มีมูลค่า บาท
อ้าวอะไรเนี่ย Travel 10 กิโลเมตร
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อะเรา achievement
อ่ะ
เฮ้ย payable
ไอ้ยอันนี้
เป็นโจ
เล่นได้เหรอ
ไปหาหมอดีกว่า
แต่ว่า pick up เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ความ
ผ้าแผลมาให้
สิ่งที่โยอยากได้ที่สุดในชีวิต
เลย
ฐาน
General Storage เอ้ย
หมา
โซโอ้ Saddle
ฐาน
พี่ก้องเหรอ
The fuck ไดนาไมต์ ทอช เอามาทำไม
ไม่มีฐานนะไม่เราไม่มีฐาน
คนไม่มีฐาน
เราคนไม่มีฐาน
เชี่ยกูว่าแล้ว โอ้ย แอมอะไรอ่ะน่ะเราควรหยุดไหม
เอา แน่นอน
ไม่มีเสียงให้กูไง เอ๊ะ เฮ้ยปืนเหรอ แม่โบ
เฮ้ย
กูกระสุน
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋
เอ้ยโอ้ย
อ
เต็มไปหมดเลย
โอ้ย โอ้ยกู
มึงเคยเห็นในวังไหมอารมณ์ประมาณนั้นเลย
ไหนกูขอลองลั่นหน่อยสักนัดเดี๋ยว
เหลือของมึง
จะลั่นแต่ทะเล
แล้วถ้ากูลั่นไป
กูตายวะไง
โอ้ตาย
ไปปะครับ
ใครขับอ่ะ
มึงอะ
เนี่ยกูเติมน้ำมันก่อน
โย
รู้หน้าที่ตัวเองด้วย
โอ้ยน้ำมัน
อะไร
Saddle ไม่ใช่กับม้าชัวร์
เซตโดขี่คนมั้งไอ้สัตว์
ขี่มึงกับ
โอ้หรอกเลย
แบกหลังไม่พอตอกได้ด้วยสุดยอดไหมล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ shit โอ้ shit โอ้
เฮ้ยพวกกบฏไอ้พวกสามกีบ
มึงแน่จริงมึงมา
มันมาปฏิรูปประเทศเราแล้ว
ไอ้โม ขับ ขับขับ
ไอสัตว์อยู่หาพ่อมึงเหรอ
ยิงกับมันไง
ปฏิรูปไม่ต้องกูต้องการปฏิรูป
ไอพวกปฏิรูป
ไอ้ปูนมันเหลือกระสุนเท่าไหร่
ไอ้พวกที่นี่มันต้องการปฏิรูปเนี่ยปล่อยมันไป
สี่นัด กับอีก24
โอ้โหเฮ้ยบ้านหลังนู้นน่าสนใจไหมแต่มันตามหลังเรามาไง
แต่มาตามเรามาอยู่นะ
เอามึงขับดิกูดูทางไง
กูมีปืนไอ้โม
ไม่ดูมันกูขึ้นไปแบบนี้
เออเรื่องมึงไป
ไอสัตว์
จะไม่ได้เห็นม้าลมควันเนี่ยนะม้าลมควัน
มาลมควันนี่
กูไม่ได้ถึงเดียวควันแล้ว
โผล่มาเนี่ยตัวดำ
โอ้ยโอ้ย
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อีกแล้วมึงอ่ะ อุ้ยปูนแรงอ่ะอ๋อม้าตาย
เอ้ยมันฆ่ากูทำไมอ่ะ ฆ่า
บุญมึงยิงดิ
อะไรกูทำไม เอ้ยมีบ้านตรงนู้นน่ะ
มาไอสัตว์สามอัง
ตรงไป
อัง อังเย็ดแค่กูมันแม่นอ้าวมามันวิ่งมาหาเรา
ขับไป
เอาขี่เลย
ตีตอกมา กูว่าขึ้นรถมาเถอะ
เอ้ยเพื่อน
ขึ้นรถ
ไอ้แดงตรงนั้นอะไรอ่ะเพื่อน
ฮะ
แดงๆอะไร
ไม่กูได้ยินเสียงหมาป่าไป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 ครับครับครับ
ครับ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 เร็ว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 
โอ้ย ไอ้ครับไอโย
เร็วเร็วเร็ว เฮีย เอาเฮียซอมบี้
เฮ้ยมึงเอาชื่อเบิร์มาดิมาชื่อเบิร์ได้ป่ะ
มาอย่าไม่คุ้ม
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
แต่อย่าเลย
L เท L เท
มึงคิดว่าโอ้
โอ
ย้
ย น้ำมันเหลือเท่าไหร่เช็คดิ
หมดแล้ว
โอ้กำลังจะหมดแล้วว่ะโม เราต้องสวายเดี๋ยวนะเอ้ยมันวิ่งมาแล้ววะ
มันกลัวมันกลัว
น้ำมันกำลังจะ
เออตอนนี้ความเร็วได้ลดลงแล้วนะครับ
What the fuck ไม่เอาดิ
โอ้โห
เอ้ยพวกมึงเตรียมตัวตั้งรับ
ไม่รู้เป็นโจกู ขายมันเผาไม่ได้ ขอโทษนะลูกม้าใส่ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
อะไรที่มัน เป็นไม้
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้นี่ไง
โอ้ยเหี้ย ยัดแม่
มากู
มา
มากูตาย
ไอ้ทับไม้โบ
ไม่ มา อย่านะ
กูเลยไปตายต่อไปแล้วเนี่ย
เราก็เลยจะตาย
ว้า
เอ้าเหี้ย ไอ้โมตายไอ้โมตาย
ไอ้เมื่อ ไม่
ยัดแม่ไอ้สัตว์เกาะกูจังเลยไอ้เหี้ยนี่ก็ แป๊บนึง อีกตัวหนึ่ง
เอ้ยกูไม่ลุกเองอ่ะกูไม่ลุกเองขี้โม้
โอ้ยไอ้ที่มันเกาะกูอะ
ไอ้โยลงไปไหนแล้ว กูมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เหี้ยเอาไฟมาอีกอันหนึ่งดิ
กูนอนแห้งตอนเนี้ย
มีไว้ มีไว้มีไว้แล้วมีไว้แล้ว โมเตน
เอาติดคือ
โอ้ยกระสุนไรเฟิลจะหมด
ไปขับเลยกูตึงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
อะ
ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนวะ
กูกลัวไป
เอ้ยอย่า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  มันมีค่า
ไม่
ไม่เห็นมันมีค่าหัวไอ้
อ๋อเหรอไม่รู้
เออ
ไม่รู้
ไป
มึงคุ้มไหม
ขับ
มึงยิงปืนห้านัดแต่มึงคุ้มไหมกับการที่มึงเสียไปนิดเดียวไอ้
เฮ้ยคุ้ม คุ้มเว้ย
เราไปเติมกระสุนที่นั่นได้เราได้เยอะเลยนะ
เฮ้ยคุ้มเว้ยเชื่อกูแต่ตอนนี้กูอยากจะบอกว่ากูกำลังจะตาย
ไอ้ มือ ฮะมีที่ชุบอยู่มีอีกสองชีวิต
ใช่ ใช่
อันเป็นเนตกูซื้อมา
ใช่ โอ้
แค่เด็กก็กำลังหิวตัวเองไอ้สัส
สองชีวิต ไปไหม
เฮ้ยแน่นอน เอาแต่ดาบกูอยู่ไหนอะเฮ้ยของหายตากูของหายแล้วโอ้โหเซ็ง
โอ้เศร้าว่ะ
ตัวเองได้
ตาบอด
เพื่อน
เออจ้ะ
ของเรามีอย่างจำกัด
ไอ้ตรงนั้นอะไรโอ้ยข้างหลังไอ้โยข้างหลัง กูไม่มีอะไรป้องกันตัว
ไม่มีโชเวลเลยเหรอ
ไม่มีแซ็ค
โอ้ย ไอโมโมเอาปืนไป
แม่ปืนไม่ใช่ไม่อยากไม่ชอบใช้มันขี้ขาด
เรื่องมึงไอ้เองจะตายกัน
โอ้ โห
เกือบได้ใช้ละ
โอ้โห เชือก
ไม่มี
มีปืนพร้อมลั่นอยู่มีจริงด้วย
ลั่นในวัง
ลั่นในวัง
ลั่นพี่ชาย เอ๊ไม่ทำอะไรกูใช่ไหมเก็บแล้วนะ ไม่ทำนะ มันไม่ใจดี
ไอ้ ย
ไปนะ ตั้งชื่อว่าอะไรโรเบิร์ตนะ
ไปโรเบิร์ตเข้าเตาไป
เดเมียน
กูผิดอะไรอะ มันคือ
มึงผิดที่เป็นปุ่นไง
<coughs> สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ไงวะ <laughs> ในการเอาตัวรอดอะ
เนี่ยเออนี่กูว่า กูขอเลยทิ้งดีไหม
ไม่รู้เลยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ เชื้อเพลิง
ลบ10 ครั้ง อะไรคือ10 ครั้ง
เชื้อเพลิง
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้
เชื่ออะไร
เฮ้ยกันเอ้ยกันสมิธอู้
เอ้ย
เสือเราไม่มีตังค์
เอ้ยโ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 ยไม่มีตังค์เว้ยแต่กูมีเว้ย ใช่
ขี้กรอบกรอบขี้กรอบกรอบ
คราวนี้ shotgun shell กูเต็มแล้ว
ปุ่นมึงเห็นไหมน่ะมันมีแบบ โอ้ก็คืนแล้วเราควรอยู่ในนี้ไหม
ควรอยู่
ขี้โมเนี่ยมึงออกมาช่วยกูเดี๋ยวนี้นะ <laughs> มึงออกมาช่วยกูเลย
ออกมาทำอะไร อ๋อพายุฝนเอ้ยไม่ใช่
ตอกมา
ฟ้าผ่า ฝนฟ้าคะนอง
คือมึงลองถือของที่เป็นเหล็ก <laughs> ฟ้าผ่า
<laughs>
ไป6 โมงแล้ว กูเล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 วาจาเลกาโกเลกากู
โอ้ <coughs> ไอโย ถ้ามึงเจอพวกฝูงเอารอทั้งหลายแหล่มึงช่วยเตือนกูด้วย
ฮะ มึงจับยัดหมดเลย
กูไม่เจอหรอกเอารอกูเจอแต่อินรอว่ะ
อินลอว่ะ
ไอ้
<laughs> อินลอว่ะ
ในกฎหมายไอ้เหี้ย
ไอโย
อืม
มึงรู้จักคำว่า sister in law ป่ะ
โอ้
เอ้ยมึงรู้จัก step มึงรู้จัก step sis ป่ะ
<laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอโทษ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้โมโมมาขับกูไปปืน
กูจะยิงเป็นยังไงกูเป็นปืนลูกซอง
โอ้ยกูขับขึ้น กูไม่ได้เล่นมุกเลยขอโทษกูขอโทษ
ไอ้เล่นมุกมึงมาเป็นฝูงไอ้โมใหญ่
โอ้
โอ้ย
มึงอย่าหยุด อย่าไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
อย่า
ไป ไปไป
เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย โยโยโก
ไป
โยโยโกเอาไอ้โมไอ้เหี้ยโมตกรถไปขับมา
ไปเลยกูไว้กูมันกูไว้กูมัน ไปเลยไปเลย
โอ้ โอ้ไอ้โมขึ้นมามาขึ้นมา มา ขึ้นมาเดี๋ยววะ
เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว
ไอ้โม กูบอกให้ขึ้นมา เฮ้ยอย่าบอกน้ำมันหมด
เฮ้ย
ไอ้โย
เฮ้ยหมาตัวใหญ่มันน้ำมันด้วยมั้ย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่น้ำมันหมดใช่ไหม
ลงน้ำก่อนนะรุ่นน้อง
ไม่รู้แล้ว ไอ้เหี้ยวุ่นวายยิ่งไหมเลย
อะไรวะ เฮียอะไรตรงนั้น
กระสุนจะหมดมึงกระสุนจะหมด
เอ้ยไม่เป็นไรมึงกระสุนหมดกูยังเหลืออีกปืนหนึ่ง
เอ้ยมาโอ้ยตรงนี้
ไอ้ 20 ใช้คุ้มเลยปุ่น
กูมีตั้ง30ไอ้สัตว์
เอา
แต่ไรเฟิลกูเหลือ4 นัดเฮ้ยโย
ฮะ
มึงเห็นไอ้โบ
จะหมดอีกแล้วเหรอ
มันจะหมดอีกแล้วอ่ะ
ไม่คุ้มเลย
มันจะหมดเร็วแล้ว
เอาดิเพื่อน
ไอโมไม่โคตรคุ้มเลยไม่ได้หมาไอ้หมากูตาย
เดี๋ยวหยุดรอยโบยเฮียเราจะไปพร้อมกัน
เอ้ยตอนนั้นมีของอ่ะไปต่อเลยเดี๋ยวกูขี่ม้าไป
โอเค
ไป ไอเชื้อเพลิงแล้ว เดี๋ยวนี่มัน
อะไร
คุกเหรอ
อีเพลดาว
ฟอร์ดคอนสติทูชั่น ไป
เฮ้ยกูเห็นหมาไอ้โคตรใจเลยกูอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ย
บ้านเด็กกำพร้า
เอ้ยโยเดี๋ยวกูจัดการเอง
โอ้เสียงเอฟเฟกต์สุดตึง
โอเค
โมหลังมึง
เชื้อเพลิง
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
ทำไมเพลงขึ้นอ่ะ
โอ้มาตามกูมาตามกูโอ้ยซอมบี้มีปืน
เฮ้ย ไอ้โบ โอ้ยไอ้โยไอ้โยหาเชื้อเพลิงมาเดี๋ยวนี้
คมเลย
ไอ้โย หาเชื้อเพลิงมาเดี๋ยวนี้ หาเชื้อเพลิงเดี๋ยวนี้
โอ้ยกันหมดแล้ว
แทง
ไอ้เฮียโยหาเชื้อเพลิงมาเดี๋ยวนี้เร็ว
ไอ้ปูนควายเหี้ย
ไอ้โยรีบเอาซอมบี้ไปแล้ว
กูโลก
ไปหาเชื้อเพลิง
ไปหาของ
เร็ว ไอ้เฮีย
เอาชิบหายติด
ไอ้มันสนุกไป
ไอ้เหี้ยโม ไม่
ไอ้โยนไม่ไหว
ฆ่าโบบะ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ฆ่าโบบะ
ปูนวิ่ง
ไอ้ ไอ้เหี้ยเอากูออกไป เอ้า เชี่ย เหี้ยโย
ปูนเร็วรีบเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ปูนเพื่อนเราว่าเราเคลียร์หมดแล้วว่ะ
ใช่เหรอมึงแน่ใจเหรอไม่ใช่ว่าแล้วเข้าไปเราเจออีกนะ
มีซอมบี้ตรงนี้เนี่ยสัตว์แหกตาดูก่อน ตรงม้ากูเนี่ย
เออนั่นแหละ
เหลืออยู่สามแล้วเหลืออยู่ห้านัด มันถือปืนใช่ไหม
ใครบอกเหลือ อะไรใครบอกเหลือ 5 นัดวะ
มันถือปืน แล้วแม่งคมเลยสัตว์ตัวนี้กูยิงตกมาเลย
กูจะไปเอาศพไอ้โม
มามันตายไหม
ยิงกูตกมา
ไอ้มึงเอาไปเดทให้ไอ้โมดิไอ้โมจะได้ฟื้น
เดี๋ยวกูลากไอ้โมไป
ซอ
เอาไอ้เหี้ยหมาหายไอ้สัตว์
มบี้
นี่มันตาย
ไอ้โยเอาศพไป ไอ้เหี้ย
เอาไอ้โมหายเอาอยู่นี่
เฮ้ยไอ้โยหลังมึงโย
ยังไม่หมดเหรอ
โยหลัง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพูดมาชิบหายเลย
มันมีทุกอย่างจริงๆเว้ยเกมนี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยมึงตึงอ่ะ
พวกอินลอว์พวกอินลอว์
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยเรากำลังจะตายกันหมดเรากำลังจะตายกันหมดอ่ะ
ไอ้โดนก็หมดก็โดนก็หมดก็หมดก็หมด
อะไร
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เล่นอีกตาไหม
ไอ้เหี้ยเกมแม่งมันว่ะกูชอบว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาจอพูดโจ๊ก เรา
แม่งมีทุกอย่างที่กูไม่คาดคิด
เออ
ตบเหี้ยถือปืนได้ไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไป play again
มีหมา werewolf มีผีขี่มีซอมบี้ขี่ม้า
เหี้ย
ซอมบี้ถือดาบ
ปืนนี่
เกมแม่งสุดยอดเลยไอ้สัส